สวัสดีค่ะมาพบกับเซลแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพามารีวิวนะคะ ที่บอกว่ายีราฟแคระหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้แนนจะพามาชมคันนี้เลยค่ะ เป็นตัวยกสูง Hi-lander นะคะ แล้วก็โหลดหน้าและหลังนะคะ การโหลดของเขาก็คือถ้าเป็นยกสูงเนี่ยคือจะต้องย้ายแหนบในส่วนด้านหลังนะคะ แล้วก็คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากและลูกค้ากำลังเตรียมจะรับแล้ว และเป็นการแต่งที่ลูกค้า request มาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยกสูง Hi-lander นะคะ เป็นเกรด L นะคะ เกียร์ออโต้บอกราคาเริ่มต้นก่อนนะคะ ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งอยู่ที่ 900,000 กับ 7,000 บาท ลูกค้าสั่งแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นฝามอนซ่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุด เพราะอะไรลูกค้าถึงสั่งแต่งตัวนี้ เขารีวิวกันว่าตัวนี้จะเป็นงานที่เนี้ยบที่สุด และเป็นงานที่ขอบด้านข้างเขาจะเก็บงานคือสนิทสุด แล้วก็เป็นงานสวยที่สุดนะคะ ในบรรดาฝาคาร์บอนเนาะและฝาคาร์บอนตัวนี้นะคะ อยากจะบอกเลยค่ะว่า เราจดทะเบียนขาวดำให้ด้วยลูกค้า ไม่ต้องกังวลว่าขับไปแล้วตำรวจจะจับ เพราะจะอยู่ในเล่มเลยค่ะ จดเป็นขาวดำนะคะ ตามขนส่งแจ้งเนาะแล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุก รถรุ่น Hi-lander จะมีทั้งหมดอยู่4สีนะคะ สีที่ขายดีที่สุดก็คือจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเทาแลมโบนะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้สีขาวมุกแล้วก็จัดให้เนาะแล้วก็ลูกค้า request มานะคะแม็กอยากแต่งแม็กแบบนี้นะคะ เราแล้วแต่ชอบนะคะ ลูกค้าอาจจะชอบไม่เหมือนกันคนเรานะคะ สวยไม่เหมือนกันมีอยู่จริงนะคะ คือคันนี้คือบอกว่าสวยนะคะ คือมันจะ match กับโลโก้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสีเงินนะคะ มันก็จะเข้ากันพอดีเลยโลโก้สีเงิน มือเปิดสีเงินนะคะ และเดี๋ยวเราพามาชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในตัวนี้นะคะ ข้างในจะเป็นคอนโซลดำเบาะดำเป็นเบาะผ้า แผงประตูดำนะคะ นี่เลยตามรูป จอนะคะ จะมีจอถอยด้วย แล้วก็ตัวนี้ภายในจะเป็นอย่างที่บอกก็คือมันจะเป็นดำทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นเบาะผ้าเบาะผ้าเนี่ยลูกค้าบางคนไม่ชอบสั่งเปลี่ยนได้ไหม สั่งเปลี่ยนได้นะคะ จะเป็นเบาะหนังเราก็อาจจะทำรวมโปรโมชั่นให้ โปรโมชั่นของเรานะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องดาวถึงหลักแสนนะคะ ออกมาได้ตามนี้เลยเนาะนี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่ายีราฟแคระคือเราจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายมากจริงๆ คือเข่าไม่โดนแน่นอน ศีรษะไม่โดนแน่นอน คือแบบเห็นไหมคะ ข้างในคือเขาจะกว้างขวางนั่งสบายมากๆ นี่รีวิวกันแบบลูกค้าจะรับรถอยู่แล้วเนาะ <laughs> เหลือแค่ล้างอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้เปรอะอะไรมากเลยค่ะ พอเราก็ดูแลกันอยู่แล้วเนาะ แล้วลูกค้า request มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นได้แล้วก็คือลูกค้าจะไม่ใส่กระบะ liner นะคะสำหรับลูกค้าที่แต่งลูกค้าบอกว่าไม่อยากใส่นะคะ เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึง แล้วก็ ด้านท้ายนะคะที่เห็นอยู่นะคะ จะมาพร้อมกับกันชนสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเกรด L นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจอถอยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้นะคะรถแต่งแบบนี้นะคะแนนจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ โปรโมชั่นดาวน์ไม่ถึงหลักแสนแน่นอนนะคะ ลูกค้าสนใจตรงไหนหรืออยากได้โปรโมชั่นอะไรนะคะ แจ้งงบเรามาเลยค่ะ แล้วก็หรือลูกค้าอยากได้คำตอบหรืออยากได้ อะไรที่รวดเร็วนะลูกค้าโทรมาแล้วนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ